เรียนผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 3 และผู้เข้าร่วมประชุมที่เคารพ ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ขอรายงานผลการปฏิบัติงาน ดังนี้ 1. ภารกิจถวายความปลอดภัยในพื้นที่ ไม่มี 2. ภารกิจรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญในพื้นที่ เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 เวลา 8:30 น.พลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมต้อนรับและรักษาความปลอดภัย อำนวยความสะดวกการจราจร พลเอกดาพงษ์รัตนสุวรรณ องคมนตรี และมอบหมายให้พันตำรวจเอกวรายุจันเยี่ยม รองผู้บังคับการปฏิบัติราชการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมประชุมติดตามการดำเนินงาน ภายใต้ยุทธศาสตร์การผลิตและพัฒนาครู และยุทธศาสตร์การยกระดับคุณภาพการศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ ณ อาคารเฉลิมพระเกียรติ 50 พรรษา มหาวชิราลงกรณ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ 3. เรื่องงานความมั่นคงและความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่สำคัญ ไม่มี 4. คดีที่น่าสนใจในรอบเดือนที่ผ่านมา เมื่อวันที่ 2 พฤศจิกายน 2565 เวลา 10 นาฬิกา พลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์พร้อมด้วยรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ข้าราชการตำรวจกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์สถานีตำรวจภูธรสตึกพิสูจน์หลักฐานจังหวัดบุรีรัมย์และเจ้าหน้าที่ขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์ร่วมเข้าตรวจค้นห้างหุ้นส่วนจำกัดนิ่มนวลยนตการตามหมายค้นศาลจังหวัดบุรีรัมย์ที่ค 90/2565 ลงวันที่ 1 พฤศจิกายน 2565 ซึ่งมีประชาชนผู้ได้รับความเสียหายจำนวนหลายรายได้ร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสตึกให้ดำเนินคดีกับผู้บริหารห้างหุ้นส่วนจำกัดนิ่มนวลยนตการซึ่งประกอบธุรกิจจำหน่ายและรับซื้อรถยนต์มือสองโดยดำเนินคดีในความผิดฐานฉ้อโกงและฉ้อโกงประชาชนคดีอยู่ระหว่างการสอบสวนของพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูธรสตึก 5. ผลการดำเนินงานตามข้อสั่งการของผู้บังคับบัญชา 5.1 เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน 2565 เวลา 9 นาฬิกาพลตำรวจตรีรุทธพลนวรัตน์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์เป็นประธานเปิดโครงการฝึกอบรมทบทวนยุทธวิธีการเข้าระงับเหตุ 242 เหตุคนร้ายกราดยิง Active Shooter ให้แก่ข้าราชการตำรวจที่ปฏิบัติงานสายตรวจของสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์จำนวน 52 นายโดยมีครูแม่ไก่ของตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์เป็นวิทยากรบรรยายให้ความรู้ยุทธวิธีการเข้าระงับเหตุคนร้ายกราดยิงและเหตุคลุ้มคลั่งอาละวาดเพื่อให้ตำรวจผู้ปฏิบัติงานเกิดทักษะความชำนาญและประชาชนมีความปลอดภัยณ หอประชุมชัยจินดาตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ 5.2 เมื่อวันที่ 17 พฤศจิกายน 2565 เวลา 10 นาฬิกา พลตำรวจตรีรุทธพล นวรัตน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธานการประชุมขับเคลื่อนงานสืบสวนสอบสวน การจัดทำข้อมูลงานสืบสวนสอบสวนระดับสถานีตำรวจ ตามนโยบายพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ โดยมีรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ ข้าราชการตำรวจกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ หัวหน้าสถานีตำรวจภูธรในสังกัด และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ร่วมประชุมณ หอประชุมชัยจินดา ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ 6. เรื่องอื่นๆที่นำเรียนเพื่อกรุณาทราบ 6.1 เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา พลตำรวจตรีรุทธพล นวรัตน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ มอบหมายให้พันตำรวจเอกวรายุจันเยี่ยม รองผู้บังคับการปฏิบัติราชการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ มอบเงินช่วยเหลือข้าราชการตำรวจที่ได้รับบาดเจ็บขณะปฏิบัติหน้าที่ มอบประกาศเกียรติคุณให้แก่ชุดปฏิบัติการตำรวจชุมชนสัมพันธ์ดีเด่น และมอบโล่เชิดชูเกียรติให้กับพลเมืองดี ช่วยเหลืองานราชการตำรวจ เพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติเป็นขวัญและกำลังใจให้กับผู้ใต้บังคับบัญชา รวมจำนวน 6 นาย ณ หอประชุมชัยจินดา ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ 6.2 เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายน 2565 เวลา 10 นาฬิกา พลตำรวจตรีรุทธพล นวรัตน์ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ มอบหมายให้พันตำรวจเอกศิริวัฒน์ สมจิตสิริ ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองบุรีรัมย์ เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินงานบุรีรัมย์มาราธอน ประจำปี 2566 โดยมีนายชัยวัฒน์ จุนถิรพงศ์ รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ เป็นประธาน ณ ห้องประชุมสนามช้างอารีนา ชั้น 2 อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ ตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์ ขอจบการรายงาน ขอบคุณค่ะ